It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got got me so gone. It ain't my fault I'm not leaving alone. It ain't my fault you keep turning me on. I can't talk right now. I'm looking at like what I'm seeing, got me feeling kinda shy right now. Couldn't stop right now. Even if I wanna, gotta get it, get it, get it what I start right now. Oh my God, what is this? Want you all in my business, baby, I insist. Please don't blame me for whatever happens next. No, I
ครับ สวัสดีครับ อ่า ผมเพิ่งตื่นตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้ววะ หกโมงครึ่งนะครับ ของ ออสเตรเลียนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากไทยเมื่อคืนเองก็ พอดีกลับไปแล้วก็จะมีคนถามคำถาม เดิมๆซ้ำๆบ่อยๆสำหรับคนที่อยากมาที่นี่ แล้วพอผมกลับมาก็เข้าไปใน Facebook ของ ของคนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียนะครับ ในซิดนีย์นะครับ ก็จะมีน้องคนหนึ่งนะครับ จากไทยโพสต์ถามว่า พอดีหนูอยากไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียใคร สามารถให้คำปรึกษาได้บ้างอะไรเงี้ย การใช้ชีวิตคนเดียวมันยากไหม เรียนด้วยทำงานด้วยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย มีเพื่อนใหม่ยากไหม การกินการอยู่เป็นยังไงนะครับ ก็ก็ลองดูตาติดตามคลิปอื่นๆของผมแล้วกันเรื่องการกินการอยู่อะไรเงี้ย แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่า ควรหรือไม่ควร จะมาอยู่ออสเตรเลียหรืออยู่ซิดนีย์นะครับ คือควรไม่ควรมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นบอกครับ มันเป็นแค่ข้อมูลคนอื่นบอก อย่างผมมองเป็นแค่ข้อมูล ว่าคุณจะมาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณว่าคุณ คุณคุณตั้งใจแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่า อืม ให้ให้ให้ตั้งทุกอย่างเป็นศูนย์ก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนที่ผมมาผมก็คิดว่าแม่งตอนมาแม่งยังกับแบบ ก็คือเมืองนอกอ่ะเออถ้าใครเคยดูหนังเรื่องอเมริกันพายแม่งก็จะเข้าใจแต่แรกผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คืออยู่กับพวกฝรั่งเยอะๆเรียนก็โรงเรียนก็แบบมีแต่ฝรั่งอะไรเงี้ย จะคุยภาษาอังกฤษแม่งเก่งๆมีเพื่อนแบบฝรั่งแบบ เอออย่างในหนังอะอย่างหนังพวกอเมริกันผมคิดอย่างนั้นเลยนะแต่พอมาจริงๆมันก็ไม่ใช่อ่ะ ผมเลยอยากให้บอกว่าทุกคนแบบ ลองคิดว่ามันตั้งตั้งไว้ว่ามันเป็นศูนย์ก่อน <coughs> ไม่ต้องคิดว่ามันดีขนาดไหนไม่ต้องคิดว่ามันแย่ขนาดไหนอะไรเงี้ยลองหาข้อมูลเยอะๆแล้วที่สำคัญหลังจากการหาข้อมูลแล้วคุณก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองว่า ควรหรือไม่ควรจะมาอะไรเงี้ย แต่อาจจะถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าโอเคโอเคฉันจะไปอยู่ที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยฉันตั้งใจแล้วสิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณทำ ก็คือคุณต้องวางเป้าหมายก่อนว่าคุณจะ มาทำอะไร นานขนาดไหน สองข้อเนี่ยครับคุณลองคิดว่าคุณจะมาทำอะไรและนานขนาดไหน ถ้าคุณไม่ได้วางแผนสองข้อนี้ คุณจะเหมือนคนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียหลายๆคน ก็คือ กลับไทยไม่รู้กลับไปทำอะไร จะติดอยู่ในซิดนีย์นี่แหละ จะติดอยู่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย เพราะว่าในซิดนีย์คุณจะมีงานเยอะ คุณจะมีเงินเยอะ คุณจะมีอิสระภาพเยอะๆ ซึ่งใครๆหลายคนอยากได้นะ เพราะว่าอยู่ที่ไทยเขาไม่สามารถหาเงินได้ขนาดนี้หรอก สำหรับบางคนนะ เขาไม่สามารถมีอิสระได้ขนาดนี้ เขาไม่สามารถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมได้บ่อยๆขนาดนี้ ไม่สามารถแต่งตัวแบรนด์เนมได้ทั้งตัวขนาดนี้ เพราะว่าการครองชีพของประเทศไทยมันก็อย่างที่รู้ๆมันยากลำบาก ถ้าคุณตั้งใจมาแล้วคุณก็วางแผนว่า คุณจะมานานขนาดไหนอะไรเงี้ย เออถ้าโอเคฉันอยากได้แค่ภาษา ประสบการณ์ไม่มาก ฉันต้องกลับไป ทำงานที่ไทยต่อ อะไรเงี้ย คุณก็มาสักปีหนึ่ง ผมแนะนำประมาณปีหนึ่งนะ เพราะว่าถ้ามาแค่สามเดือนหกเดือน ผมว่าคุณก็ยังไม่รู้อะไรอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาปีหนึ่งคุณจะได้ทำงานเต็มที่ได้เรียนเต็มที่ ได้ภาษาอย่างที่คุณอยากได้ ถ้าคุณ ไม่ติดอยู่กับคนไทยอย่างเดียว ไม่ทำงานกับคนไทยอย่างเดียวอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปอยู่รัฐอื่นที่ไม่ใช่ซิดนีย์อย่างเช่นเมลเบิร์น เมลเบิร์นนี่ก็ส่วนใหญ่คนก็ไปหาประสบการณ์เยอะ เพราะว่า เป็นเมืองที่ค่อนข้างสวยกว่า ซิดนีย์นะครับ เมลเบิร์นเนี่ย แล้วก็แต่งานจะน้อยกว่า คนจะน้อยกว่า คือเป็นเมืองเงียบๆ คุณลองไป search ใน Google ดูก็ได้ว่าเมลเบิร์นเป็นยังไงเงี้ย แต่ถ้าคุณคิดว่า เออ ฉันไม่ได้อยากได้ประสบการณ์ ไม่ได้อยากได้ภาษาหรอก มันไม่จำเป็นต่อชีวิตกูแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่ากูก็อายุเยอะแล้ว กูไม่ได้ไป สอบเนติเว้ย กูไม่ได้ไปเอ็นทานเข้าอะไร แม่กูไม่ได้ส่งมาซัมเมอร์นะเว้ยอะไรเงี้ย กูจะมาหาเงินอะไรเงี้ย เพราะว่ากูอยากให้ชีวิตกูดีขึ้น กูอยากมีเงินเก็บกลับไทย ไปทำอะไรของกูอะไรเงี้ย กูอยากให้ กูอยากเก็บเงินส่งให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้เมีย ให้แฟน ให้ อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ผมก็อยากบอกว่า คือมันมีคำแนะนำของคนหลายคนใน ในเนี้ย เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ บอกเออ ถ้า ถ้าคุณทำงานหนักได้ ถ้า คุณไม่เลือกงานอยู่บ้านรวมกับคนอื่นได้ ก็ ก็อยู่ได้ ก็อยู่ง่ายอะไรเงี้ย เพราะว่าการใช้ชีวิตที่นี่ก็ คือคนที่เขาเนี่ยแนะนำอะไรคุณพวกนี้นะครับ ก็ เขาจะพูดอ้อมๆ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ ถ้าคุณเป็นแรงงานที่ดีได้ คุณก็อยู่ยะ คุณก็อยู่ได้อะไรเงี้ย ผมพูดตรงๆ คือเขาจะพยายามหมายความว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมันก็มันก็ถูกของเขานะ ถ้าคุณเป็นแรงงานที่ดีได้คุณก็ ก็อยู่ได้อะ คือถ้าคุณอดทนได้อยู่ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้อง ซิดนีย์ไม่ออสเตรเลียไม่จำเป็นนะอยู่ในไทยคุณก็อยู่ได้ถ้าคุณอดทนได้แต่ความอดทนของคุณจะคุ้มค่าหรือเปล่ากับการอยู่ที่ไทย หรือการอยู่ที่ออสเตรเลียถ้าการอดทนตรงไหนมันคุ้มค่ากว่าคุณก็อยู่ที่นั่น แต่ยังไงก็อย่าลืมเป้าหมายผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในการ ไปอยู่ที่อื่นอะหรือไม่มีเป้าหมายในการทำอย่างอื่นอะคุณก็จะหลงทาง แล้วเมื่อไหร่คุณหลงทางก็จะหลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคนหลายๆคนที่ อยู่ออสเตรเลียแล้วไม่รู้กลับไทยไปทำหาอะไรอะไรเงี้ย กูก็อยู่เยอะแล้วนะเว้ยจะให้กูไปแบบ สมัครงานเงินเดือนหมื่นห้าเงี้ยหรอ กูอยู่ได้กูอยู่ที่นี่กูได้แบบแปดเก้าหมื่นบางทีได้เป็นแสนเงี้ย ต่อเดือนนะ เออกูแบบใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยากกินอยากเที่ยวได้อะไรเงี้ยจะให้กูไปเริ่มต้นใหม่ที่นู่นเหรอมันไม่ใช่แล้วกูแก่แล้ว แต่ถ้าอยู่ที่นี่กูจะทำอะไรอะกูก็อยู่นานแล้วกูก็เออแบบเบื่อนะเว้ย ก็ไม่รู้จะทำอะไรเงี้ย คนพวกนี้เขาไม่มีจุดไม่มีจุดหมาย ไม่มีเป้าหมายก่อนที่เขาจะมา ผมก็จะบอกว่าถ้าใครอยากมานะครับก็ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมบอกก็คือ เป้าหมายของคุณ มาทำอะไร มาอยู่นานขนาดไหน และจงอย่าลืมเป้าหมายสำคัญสองสิ่งนี้ของคุณตอนที่คุณอยู่ที่นี่ถ้าคุณไม่ลืมผมว่าชีวิตนี้คุณไปไกลแน่แต่ถ้าคุณลืมมันชีวิตนี้คุณก็ ยังหลงไปอีกไกลนะครับยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ก็ใครมีคำถามอะไรนะ ก็ ถามผมได้นะครับทิ้งข้อความไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูล แล้วก็มาตอบอ้อส่วนเรื่องเออฉันจะหาเอเจนต์ได้ที่ไหนฉันควร ฉันควร มีเงินเท่าไหร่ฉันคือจะไปยังไงอะ statement เท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้านะครับเพราะว่ามีคนถามมาเหมือนกันว่า เออมีเงินเท่าไหร่ถึงไปได้ต้องต้อง ต้องมีหลักทรัพย์ต้องมีคุยกับอะไรยังไงเอเจนต์ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาหาข้อมูลแล้ว บอกได้บอกให้นะครับแต่ถ้าใครก็อยากรู้ข้อมูลอื่นๆสำหรับการใช้ชีวิต ในออสเตรเลียก็ถามผมมาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับสำหรับวันนี้ผม ต้องไปทำงานแล้วครับยังไงก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got got me so gone. It ain't my fault I'm not leaving alone. It ain't my fault you keep turning me on. I can't talk right now. I'm looking at like what I'm seeing, got me feeling kinda shy right now. Couldn't stop right now. Even